VNL 2025 นะคะ ที่รอบนี้เนี่ยจบบ๊วยของตารางไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าทุกทีมมีโอกาสตกรอบเท่ากันหมด ไม่มีทีมวางทีม challenge คนที่ได้อันดับที่น้อยที่สุดก็จะตกชั้นลงไปค่ะ สรุปผลงานของวอลเลย์บอลหญิงไทยในปี 2024 ปีแห่งความหวังที่จะได้ไปลุยโอลิมปิกนะคะ ขอเพียงว่าติด top 10 ของโลก เพื่อที่จะลุ้นเป็น1ใน 50 ที่จะได้ไปลุยโอลิมปิกครั้งนี้ สาวไทยของเราเนี่ยแน่นอนว่าไม่ประสบความสำเร็จนะคะ แต่ว่าระหว่างทางต้องเจอกับอะไรบ้าง วันนี้เรามาคุยกันใน SPORTINSIDER กับไอซ์พิมพ์ไทย ก่อนจะไปฟังเรื่องราวที่น่าสนใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ Thairath Sport ทุกช่องทางด้วยนะคะ ก่อนเริ่มทัวร์นาเมนต์ VNL 2024 สาวไทยของเราอยู่ที่อันดับ 13 ของโลก มีลุ้นในตั๋วโอลิมปิก 2 เงื่อนไขคือ 1 เป็นตัวแทนจากทวีปเอเชีย ซึ่งยังไม่มีใครได้ตั๋วในการคัดโอลิมปิก และ 2 เป็นทีมอันดับโลกดีที่สุดที่ยังไม่ได้ตั๋วโอลิมปิก แต่ 3 เดือนก่อนการแข่งขันก็ต้องเจอข่าวสุดช็อกเมื่อโค้ชด่วนขอพักคุมทีมชาติ แฟนๆ หลายคนคงคิดว่าทีมชาติไทยจะได้โค้ชต่างชาติเข้ามายกระดับทีม แต่เนื่องจากงบประมาณและระยะเวลาที่จำกัดทำให้ได้โค้ชยะเข้ามารับเผือกร้อนนี้แทน โดยทางสมาคมมั่นใจว่าสาวไทยจะไม่ช็อกน้ำแน่นอน เพราะว่าเปลี่ยนแค่หัวก็คือโค้ชแต่ระบบทีมสตาฟทุกอย่างยังเหมือนเดิม ปัญหาแรกที่โค้ชยะต้องรับมือก็คือพรพันธ์เกิดป่าเซตเตอร์มือหนึ่งของทีมกลับมาจากลีกเกาหลีพร้อมกับอาการบาดเจ็บ ขณะที่เพียวอัชราพรหัวเสาคนสำคัญของทีมเนี่ยก็ไม่สมบูรณ์ 100% ไม่พร้อมสำหรับ VNL สนามแรก สมาคมเรียกเข้าแคมป์ตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม แต่เนื่องจากติดภารกิจในลีกอาชีพทำให้กว่าที่ผู้เล่นจะกลับมารวมกันครบ 100% ก็คือวันที่ 1 พฤศจิกายน มีเวลาซ้อมด้วยกันประมาณ 10 วัน ก่อนบินไปบราซิล เพื่อลงแข่งขัน VNL สนามแรกในวันที่ 12 และถึงที่หมายในวันที่ 13 พฤษภาคมตามเวลาประเทศไทย และมีคิวลงแข่งขันนัดแรกในวันที่ 15 พฤษภาคมตามเวลาประเทศไทยคาดว่าการขาดเพียวอัชราพรคงยศ การที่มีเวลาปรับตัวกับบราซิลอันน้อยนิด รวมถึงเวลาการฝึกซ้อมกับโค้ชยะที่เข้ามาคุมทีมใหม่ๆเนี่ยทำให้สาวไทยของเรายังไม่สามารถโชว์ฟอร์มได้อย่าง 100% ก่อนที่จะทำผลงานแพ้รวดในสนามแรก ก็คือแพ้อเมริกา เซอร์เบีย แคนาดา และเกาหลีใต้ ซ้ำร้ายคือการที่พรพันธ์เกิดป่าเซตเตอร์มือหนึ่งของทีมได้รับบาดเจ็บในเกมที่แพ้แคนาดา 1-3 เซตดังนั้นในเกมต่อไปที่จะต้องเจอกับเกาหลีใต้เนี่ย นุกนิกเซตเตอร์มือ 2 ของทีมจะต้องขึ้นมาบัญชาเกมรุกแทน ก่อนจะแพ้เกาหลีใต้ไป 1-3 เซต ซึ่งชัยชนะครั้งนี้เป็นชัยชนะครั้งแรกของเกาหลีใต้ใน VNL ครั้งแรกรอบ 3 ปีเลยทีเดียวค่ะ แน่นอนว่านี่เป็นมรสุมครั้งใหญ่ของทีมสาวไทย ทั้งกระแสไล่นายกสมาคม ไล่โค้ชและวิพากษ์วิจารณ์ผลงานนักกีฬา แต่ตอนนั้นพวกเธอทำได้แค่เพียงใช้เวลา 1 สัปดาห์ที่เหลือจูนกันใหม่ เพื่อทำผลงานให้ดี และเรียกศรัทธาจากแฟนๆกลับมาให้ได้ใน VNL 2024 สนามที่ 2และพวกเธอก็แก้มือสำเร็จนะคะ ด้วยการลงเล่น 4 นัด ชนะไป 2 นัด คือชนะโดมินิกันกับฝรั่งเศส แล้วก็แพ้ 2 นัดก็คือจีนกับบราซิลค่ะ และสนามที่ 3 นี้นะคะ พวกเธอทำผลงานด้วยการชนะ 1 แพ้ 3 นะคะ แล้วก็คือการชนะบัลแกเรีย 3-2 เซต แพ้ตุรกี โปแลนด์ แล้วก็เยอรมัน ร่วงลงมาอยู่อันดับที่ 14 ของโลกอีกครั้ง แล้วก็จบที่ 13 ของรายการ แต่ก็ได้เข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายในฐานะชาติเจ้าภาพค่ะ แม้ว่าในรอบ 8 ทีมสุดท้ายสาวไทยจะทำผลงานได้ดีกว่าทุกรอบที่ผ่านมา แต่ก็ไม่สามารถผ่านด่านบราซิลไปได้ แพ้ไป 0-3 เซต จบเส้นทาง VNL 2024 ที่ตรงนี้ค่ะ สาวไทยของเรานะคะก็ต้องกลับมาเตรียมทีมกันใหม่ เพื่อมีเป้าหมายอย่างเดียวนะคะ ก็คือป้องกันแชมป์ซีวีลีกให้ได้ทั้ง 2 สนาม ขณะที่เวียดนามเนี่ยก็กะเอาตายนะคะ ขัดขวางโฟทีไม่ให้ไปสมทบทีมในลีกตุรกี มาร่วมมือกับตู้เย็นเพื่อลุยซีวีลีกในครั้งนี้ค่ะ ผลงานซีวีลีก 2024 สนามแรก ด้วยศักยภาพของนักกีฬาไทยนะคะทำให้เกมกับอินโดนีเซียและฟิลิปปินส์เนี่ยผ่านไปอย่างสบายๆ โดยการเอาชนะได้ 3-0 เซต นัดที่ 3 ต้องเจอกับเวียดนาม คู่แข่งที่ช่วงนี้ยกระดับขึ้นมาอย่างรวดเร็ว มีดีกรีเป็นถึงแชมป์ AVC Challenge Cup แบบไร้พ่าย และเป็นที่ 3 FIVB Challenger Cup 2024 งานนี้เนี่ยต้องลุ้นกันถึงเซตที่ 5 นะคะ ก่อนที่สาวไทยจะเอาชนะเวียดนามไปได้ 3-2 เซต กลับมาไทยด้วยแผลที่สะบักสะบอมนะคะ การเกือบแพ้เวียดนามในรอบนี้เนี่ยคือสิ่งที่สาวไทยต้องเร่งแก้ไขค่ะ ผลงานซีวีลีก 2024 สนามที่ 2 ฟิลิปปินส์กับอินโดนีเซียสาวไทยก็ยังสามารถเอาตัวรอดไปได้นะคะ ต่อมาคือการเจอกับเวียดนามคู่แค้นแสนรักในย่านอาเซียน และก็เป็นสาวไทยของเราที่เอาชนะไปได้ 1-3 เซต ก็ถือว่าทำได้ดีกว่าสนามแรกที่ผ่านมาค่ะ หลังจบเกมนะคะ นายสมพรใช้บางอย่าง นายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยก็ได้ออกมายอมรับว่าปีนี้สาวไทยของเราฟอร์ม drop ลงจริงๆค่ะ หลังจากนี้ก็จะต้องไปหารือกับโค้ชออสนะคะ ซึ่งเป็นมันสมองใหญ่ของสมาคม เพื่อหาแนวทางในการพัฒนาทีมหนีเพื่อนบ้านต่อไป โดยเฉพาะเรื่องโค้ชของทีมหญิงนะคะ โค้ชออสเนี่ยก็จะลงมาดูแลมากขึ้น หรืออาจจะมาเป็นเฮดโค้ชด้วยตัวเองค่ะ นอกจากนี้ทางสมาคมยังได้ขอความร่วมมือไปที่ FIVB สหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ ในการขอเฟิงคุณหรือว่าภรรยาของโค้ชออสที่ไม่ติดภารกิจที่จีนแล้วเนี่ยมาช่วยพัฒนาทีมไปควบคู่กันค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ต้องรอดูสถานการณ์ที่เกิดขึ้นและประมวลอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะได้ข้อสรุปค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูกันค่ะว่าปี 2025 สาวไทยของเรามีแข่งอะไรกันบ้าง เริ่มที่ VNL 2025 นะคะ ซึ่งจะเริ่มแข่งช่วงเดือนมิถุนายน ที่รอบนี้เนี่ยจบบ๊วยของตารางไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าทุกทีมมีโอกาสตกรอบเท่ากันหมด ไม่มีทีมวางทีม challenge คนที่ได้อันดับที่น้อยที่สุดก็จะตกชั้นลงไปค่ะ และครั้งนี้เนี่ยถ้าตกลงไปแล้วขึ้นมายากมากๆ เพราะว่าจะไม่มีตั๋ว Challenger Cup ในการแย่งชิงแล้ว คนที่จะได้เข้ามาเนี่ยคือคนที่มีอันดับโลกดีที่สุดที่ยังไม่ได้มาเล่นเท่านั้นค่ะ 2. ชิงแชมป์โลก 2025 ที่จะจัดขึ้นในช่วงเดือนสิงหาคมถึงเดือนกันยายนค่ะ โดยปีนี้นะคะก็จะเป็นการเพิ่มทีมเป็น 32 ทีมครั้งแรก ส่วนทีมที่ได้ไปแล้วจากเอเชียเนี่ยมี 3 ทีมก็คือจีน ญี่ปุ่น แล้วก็ไทยค่ะ แต่ว่าถ้าไทยเราเนี่ยรับเป็นเจ้าภาพนะคะ ก็จะได้ไปแข่งขันในโควต้าเจ้าภาพ ส่วนเวียดนามเนี่ยก็จะขึ้นมาเป็นทีมที่ 3 ของเอเชียแทนค่ะ 3. ซีเกม 2025 ที่จะจัดขึ้นในช่วงเดือนธันวาคม ศึกครั้งนี้เนี่ยมีจุดสำคัญอยู่ 2 จุดค่ะ ก็คือเรื่องของการเงินและก็เรื่องของสภาพจิตใจค่ะ เรื่องของการเงินก็คือการที่จะได้เงินสนับสนุนในการเป็นแชมป์ซีเกม เรื่องของสภาพจิตใจก็คือตอกย้ำว่าสาวไทยคือเบอร์หนึ่งของอาเซียนค่ะ 4. ซีวีลีก 2025 นะคะ ที่ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าภาพในการแข่งขัน ยังไม่รู้ว่ามีทีมเพิ่มไหม และก็ยังไม่รู้ว่าจะแข่งขันช่วงไหน ต่อจากนี้เราก็ต้องติดตามข่าวสารกันต่อไป เพื่อนๆ คนไหนมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ Thairath Sport ทุกช่องทางกันด้วย วันนี้ไอซ์พิมพ์ไทยกับ Sport Insider ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกดติดตาม Subscribe YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ